สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้วันจันทร์สีเหลืองนะคะ <laughs> วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เมื่อคืนนี้ลุ้นทั้งการเลือกตั้ง และลุ้นทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เข้าห้องอัดเพลงใหม่ที่พ่อโจแต่งให้ น้ำตาอิหล่าน้อย ปรากฏว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เนาะ เหลือแต่ถ่าย MV เหลือแต่เฮาจะได้เบิ่งได้ฟังพร้อมๆ กันวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 นี้ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา น้ำตาอิหล่าน้อย อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ติดตามช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทางเพจนะคะ เพจ Facebook ค่ะ ทางดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ชื่อเดียวกัน ผู้ใดบ่ทันได้ไปทางใดกะ ขอพี่น้องไปซอยเป็นแฮงใจเนาะ ผู้ใดอยู่ทาง YouTube แล้วบ่ทันได้ไปทางเพจ กะฝากไปติดตามทางเพจแหน่เด้อค่ะ แล้วผู้ใดที่อยู่ทางเพจ บ่ทันได้มาทาง YouTube ก็ฝากพี่น้องมาติดตามทาง YouTube ซอยสาวน้ำยืนนำ มื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวก่อนเฮาจะคุยกันเรื่องหยังมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลาย แค่มานั่งทักทายกับพี่น้อง บอกพี่น้องว่ามื้อนี้บ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปถ่ายคลิปนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ลูกเปิดเทอมแล้ว คือเคยบอกกับพี่น้องเนาะว่าถ้าช่วงเวลาที่ลูกๆเปิดเทอม สาวน้ำยืนก็อาจจะสะดวกไปบางพื้นที่ อาจจะบ่ได้ไปเป็นบางงานจั่งซี้ ก็จะมีคลิปวิดีโอยามไปนางก็จะมีฝากต้อน แต่ว่าถ้าบ่ได้ไปก็อาจจะมานั่งคุยกันแบบนี้ เว้าจาเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวต่างๆ มาฝากมาต้อน มื้อนี้ 15 พฤษภาคม ทำการแสดงที่บ้านขามป้อม ตำบลขามป้อม อำเภอพระยืนนะคะ พระยืน จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทำการแสดงที่บ้านขามป้อมเด้อพี่น้องเด้อ ไปเป็นแฮงใจซอยกันหลายๆ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเนาะที่ซอยกันเป็นแฮงใจสู่หม่องสู่บ่อนนั่นล่ะนะคะ ตั้งแต่สาวน้ำยืนไปถ่ายคลิปวิดีโอมากะรู้สึกว่าแน่นทุกพื้นที่ เต็มทุกพื้นที่ คือว่ามีแต่ผู้ฮักอีหล่านะคะ ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เว้าถึงเรื่องเพลงล่ะค่ะพี่น้องคะ เรื่องเพลงน้ำตาอิหล่าน้อย จริงๆ เพิ่นเปิดให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เปิดให้ฟังไปนำ คลอกับเสียงเว้าของบอสโจไปนำ กะได้ยินนิดๆ หน่อยๆ น่ะนะพี่น้องคะ กะรู้สึกว่าม่วนๆ ขนาดบ่ทันได้มิกซ์เสียง บ่ทันได้เต็มที่ เว้าง่ายๆ เนาะ นี่มื้อคืนนี่หลังจากเพิ่น โอ้ย มีโฆษณานำ <laughs> มีโฆษณานำพี่น้องเอ้ย อันคือ เมื่อคืนนี่เนาะเพิ่นอัดแล้วเพิ่นยังไปกินเนื้อย่างกันต่อเด้ ฉลองนายกใหม่น่ะนะคะ <laughs> เว้าแล้วก็แสดงความยินดีเนาะกับพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง ก้าวไกลนะคะ แล้วก็เพื่อไทยเนาะคะแนนเป็นที่ 2 ส่วนพรรคอื่นๆก็มีทั้งได้กับบ่ได้ สส ก็ทั้งเสียใจและยินดีไปนำกันนั่นล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดว่าซั่นเนาะ เป็นประชาธิปไตย เป็นประชาธิปไตยที่สุดแล้วนะคะ เฮาก็เป็นหนึ่งในคนไทยที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนาะ กะเอาเปลี่ยน ฮอดเวลาเปลี่ยนคือว่าเนาะ กะขอแสดงความยินดีนะคะ กับก้าวไกลเนาะ ก้าวไกลเพื่อไทย ที่คะแนนเพิ่นได้ สส ในอิหยังก็เขาเอิ้นว่าเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 นั่นเนาะ แสดงความยินดีนำ ว่าสิเปิดนี้พี่น้องค่ะ เบิ่งหั้นก็ไปเจอโฆษณาก่อน <laughs> ว่าที่งมๆเศร้าๆ ที่เว้าบ่ไปบ่มาบ่แม่นหยังนี่ ว่าสิเปิดนี่ พ่อโจเพิ่นเปิดให้ฟังนี่ พี่น้องไปติดตามเอาก็ได้ จริงๆ หลายท่านกะไปเบิ่งอยู่แล้ว เพราะว่ายอดวิวก็แสนกว่าอยู่แล้ว นี่ อุ๋งอิ๋งหลังจากออกจากห้องอัดรอบดึก กินเนื้อย่างมื้อคืน ฉลองนายกใหม่นั่นนะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องก็ไปฟังเอาเด้อ ไปฟังเอา สาวน้ำยืนฟังก็ว่า ม่วนม่วนพี่น้อง มามื้อนี้สิคุยกันจังซี่พี่น้อง บอสโจเว้าในนี่ว่าขอ 1 วัน 2 ล้านวิว อยากถามพี่น้องว่า พี่น้องคิดว่าน้ำตาอิหล่าน้อยนี่ สิได้ยอดวิวหลายปานใด ขอความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะคะ พี่น้องฟังๆ เบิ่งแล้วนี่ล่ะ ได้ยินแน่กับบอสโจที่เพิ่นเปิดให้ฟังนี่เนาะ คลอกับเสียงเว้าเพิ่นไปนี่นะคะ สาวน้ำยืนอยากถามพี่น้องส่วนโตค่ะ ว่าพี่น้องคิดว่า 2 ล้านวิวใน 1 วันนี่เป็นไปได้บ่ พี่น้องผู้ใดคิดว่าเป็นไปได้ หรือว่าเป็นไปบ่ได้ หรือว่าจะได้เท่าใด จะได้ 1 ล้าน ล้าน 2 แสน ล้าน 3 แสน ล้าน 5 แสน หรือว่า 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านว่ากันไป 5 ล้านว่ากันไป พี่น้องคิดว่าจะได้ยอดวิวประมาณเท่าใด ถ้าถามสาวน้ำยืนนี่ ที่พ่อโจว่าว่าขอ 1 วัน 2 ล้านวิว สาวน้ำยืนว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้ นี่ความคิดส่วนตัวนะ มีผู้ใดคิดต่างแบบนี้บ่นะคะ มื้อนี้จะคุยกันเรื่องนี้ล่ะ เรื่องเพลงน้ำตาอิหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้าห้องอัดเรียบร้อยนะ เหลือแต่เฮาจะได้เบิ่ง มื้อนี้เพิ่นก็ถ่าย MV นะ ถ่าย MV แล้ว วันที่ 19 พฤษภาคม 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เพิ่นก็จะปล่อยออกมาให้เฮาได้ฟังได้เบิ่ง ซอยแชร์ ซอยกดไลค์ ซอยปั่นยอดวิวนะนะ <laughs> พี่น้อง เอาพี่น้องคิดว่าเพลงนี้ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งสิสามารถได้ยอดวิวเท่าใด ส่วนตัวสาวน้ำยืนว่าถึง 2 ล้านวิว สิเป็นจริงคือว่าบ่ กะจั่งลุ้นกัน แล้วพี่น้องคิดคือกันบ่ หรือคิดต่าง หลายคนอาจจะคิดต่างก็ได้เนาะ คิดต่างไม่ผิด แต่ฮักอุ๋งอิ๋งคือกันจั่งซี้นะ <laughs> หลายคนอาจจะบอกว่า 5 ล้านวิวก็ได้เด้เนาะ พี่น้องคิดว่าได้เท่าใด เอ้า อยากถามเบิ่งซื่อๆ นี่ละเนาะ มาลุ้นเป็นกำลังใจซอยกัน ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะทำยอดวิวได้หลายปานใด เห็นแต่พ่อโจหวังไว้ว่าอยากได้จัก 1 วัน 2 ล้านวิว เฮาจะซอยกันเฮ็ดให้เป็นไปได้บ่คะพี่น้อง ซอยกันเนาะ เฮ็ดให้เป็นไปได้เนาะ <laughs> เฮ็ดให้เป็นไปได้เนาะ ว่าซั่น บ่ได้ไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แค่อยากมานี่ละทักทายกัน เพลงที่พ่อโจกลั่นกรองออกจากหัวใจ บ่ฮู้เป็นหยังนะ บ่ฮู้เป็นหยัง บ่ฮู้เป็นหยัง น้ำตาอีหล่าน้อย จริงๆ เพลงนี้เพิ่นว่า ทีแรกว่าสิตั้งบ่ฮู้เป็นหยังพุ้นล่ะเนาะ แต่ว่าด้วยความให้พี่น้องซอยกันโหวต ให้พี่น้องซอยกันโหวต ปรากฏว่ามาได้ที่น้ำตาอีหล่าน้อยนะคะ กลั่นกรองจากหัวใจของพ่อโจ พ่อโจบ่เคยแต่งเพลงจบจักเทื่อ ก็เป็นเทื่อแรกที่แต่งจบว่าซั่นเนาะ แล้วพี่น้องคาดหวังกับเพลงนี้ ฟังแล้วนี่ เอ๊ะ เฮาจะซอยกันปั่นยอดวิวได้หลายปานใดพี่น้องว่า พ่อโจนี่อยากได้ประมาณ 1 วัน 2 ล้านวิว สาวน้ำยืนว่าเป็นไปได้ คิดว่าเป็นไปได้บ่คะ <laughs> เอาขอความคิดเห็นใต้คลิปเลยนะ ได้เท่าใดจังใด เป็นกำลังใจซอยอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ ย้ำค่ะ มื้อแลงนี้ มื้อแลงนี้พี่น้องไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทำการแสดงที่บ้านขามป้อมเด้อพี่น้องเด้อ ทำการแสดงที่บ้านขามป้อม ตำบลขามป้อม อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะคะ ส่วนมื้อวันที่ 16 พฤษภาคม งานบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลแกดำค่ะพี่น้อง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ พุ้นละ สาวน้ำยืนก็สิได้ไปพุ้นละ วันที่ 17 พี่น้อง 17 พฤษภาคม สาวน้ำยืนจะได้ไปอยู่ที่บ้านหนองสิมน้อย ตำบลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็วันที่ 18 พฤษภาคมค่ะ ทำการแสดงอยู่ตรงข้ามบ้านสาวน้ำยืนนี่นะคะ อยู่ <laughs> อยู่ตรงข้ามนี่ว่าซั่น <laughs> ห่างกันขวมทุ่งนาไปคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ คือถนนเส้นรอบเมืองอะนะคะ อยู่ขวมตรงข้ามบ้านไปนี่ละพี่น้องคะ วันที่ 18 พฤษภาคม สี่แยกบายพาส สี่แยกโนนหงส์ทอง อยู่ที่โนนหงส์ทองนี่นะคะ ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย งานหลังๆนี่ตั้งแต่ศรีสะเกษมานี่สาวน้ำยืนก็จะได้ไป แล้วก็ยังมีอีกหลายงานต่อไป เฮาจั่งคุยกัน แต่ว่ามื้อแลงนี่พี่น้องไปเป็นกำลังใจหลายๆเด้อค่ะเด้อ อยู่ที่บ้านขามป้อม พระยืน ขอนแก่นนะคะ อย่าลืมค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปซอยกัน ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอดีๆ กับสาวน้ำยืน ทางช่องยูทูบ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเพจเฟซบุ๊กนะคะ เฟซบุ๊กแฟนเพจเนาะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ